รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟใหม่ให้กับ Garmin Vivoactive สี่ เอส กลับมาชาร์จไฟเปิดเครื่องติดกินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ก็จากตอนแรกที่ ชาร์จไฟไม่เข้าเปิดเครื่องไม่ติด ไม่ได้เป็นที่สายชาร์จของลูกค้าเองนะครับนะลูกค้าก็ทดลอง ชาร์จมานานนะครับ ก็กลับมาชาร์จไฟ เข้าได้ตามปกติแล้วนะครับนี่นะฮะ ถอดสายชาร์จนะครับ ใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกติเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติ ไม่ได้เป็นที่แบตเตอรี่นะครับ อย่างที่ลูกค้าเข้าใจนะครับนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ การ touch screen เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนลงนะครับเซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับนี่นะฮะ ก็ stop นะครับนี่นะฮะก็ทำงานได้ตามปกติทิ้งไปนะครับ ครับ อ่าครับอาจ คือวางไว้บนมืออาจจะ touch ไม่ดีนะครับนี่นะฮะก็ทำงานได้ตามปกติปุ่มย้อนกลับก็ทำงานได้ตามปกตินี่นะฮะเซ็นเซอร์ heart rate ทำงาน ได้ตามปกติ แต่ที่สำคัญก็คือเชื่อมต่อสายชาร์จนะครับนี่นะฮะก็มอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ก็ต้องแนะนำลูกค้าว่าอย่าชาร์จไฟเกิน ห้า โวลต์นะครับ อ่าแล้วก็ควรทำความสะอาดนะครับ ใช้ น้ำมันอเนกประสงค์นะครับ ปัดเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ใช้ แปรงสีฟันนะครับ ปัดเช็ดทำความสะอาดแบบนี้นะครับ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็ค่อยเชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ จะเป็นการช่วย ดูแลรักษานะครับ ไม่ไม่ให้เกิดอาการช็อตและ จุดชาร์จทรุดตัวนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ